ฟังเจ้าหนุ่ม คนนี้
มา มีอะไรไหมเหรอ
ช่าง
โอ้โห เรียกเหลิมอีกแล้ว
สะดุดเลยเรียกแล้วสะดุดเลย ดูสิเรียกสะอึ้งไปเลย
เขาเรียกกันคุณเฉลิมชัยทั้งประเทศ นี่เธอคุ้นหรือเปล่า มาเรียกเหลิมเฉยๆอ่ะคุ้นหรือเปล่า
มา
สนิทเหรอ
ไม่ได้หมี
นั่นไงหมีอีกแล้ว
โอ้โห
เห็นไหม
เอาไง
เออหมีเห็นไหม เห็นไหมหมี
โอ้ยใครจะไปเห็นละหมีอ่ะ
หมีเห็นไหมเห็นไหมหมี
โอ้โห เอาคุณจะไปรู้เหรอของของมึง
ฟังเจ้าหนุ่ม คนนี้
ทำไม
ช่างมาตีสำนวน ดูเรือนร่าง บางส่วน
รอแล้วสิ
มองแล้วกวน โทโซ
เฮ้ย
สงสัยในอก
นี่
พกพระ
เป็นไง
จึงเกะกะ หาเรื่อง
หน้ามีก็ไม่มององค์พระ
แม่บ้าน
คงจะแขวนพระเครื่อง
ขอดูหน่อย
จึงคุยเครื่อง ใหญ่โต ไม่ใช่คุณแผน คงแขวนสมเด็จ อย่างน้อยวัดเจด ชัยโย
เป็นไงเซียนพระตัวจริง